กระแสค็อบบี้ไมนูฟีเวอร์ในหมู่มวลสาวกปีศาจแดงต้องบอกว่ายังร้อนแรงเสมอต้นเสมอปลาย แต่ต้องดูกันว่าจะเสมอไปหรือไม่ ภายหลังเจ้าหนูวัย 18 ปีทำผลงานได้ดีมากๆ ในโอกาสได้ลงสนามโชว์ตัวช่วงเกมปรีซีซั่นตลอดทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เอาชนะอาร์เซนอลซึ่งถูกพูดถึงมากเป็นพิเศษ เพราะทีมคู่แข่งมีดีกรีเป็นทีมศักดินาสูงไม่ใช่ทีมทั่วๆไปแมนเชสเตอร์นิ่งนิวทำบทความชิ้นล่าสุดเขียนโดยซามูเอล ลัคเฮิร์ตในหัวข้อที่ชี้นำให้เห็นว่าบางทีค็อบบี้ไมนูนี่แหละคือผู้เล่นที่สามารถจะเติมเต็มปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนึ่งที่มีในซีซั่นก่อนได้ นั่นก็คือปัญหาที่ทีมขาดตัวสแตนบายยามที่คาเซมิโร่ไม่พร้อมจะลงสนาม โดยซามูเอล ลัคเฮิร์ตเชื่อว่าปรีซีซั่นซัมเมอร์ 2023 ที่สหรัฐอเมริกา จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆของค็อบบี้ไมนู หลังผ่านการทดสอบในเกมเจอกับอาร์เซนอลที่ต้องวัดกับมิดฟิลด์รุ่นพี่อย่างเดเคไลท์มาแล้ว ต่อไปในเกมที่ปีศาจแดงจะได้ชนกับเรอัลมาดริดมันหมายความว่าค็อบบี้ไมนูกำลังจะได้โอกาสเสริมแคลเซียมลูกหนังให้กระดูกของตนเอง กับการเจอคู่แข่งแดนกลางระดับเทพอย่างโทนี่โคและจูดเบลลิงแฮม ขณะที่เนื้อหาเชิงลึกซามูเอล ลัคเฮิร์ตบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่เอริกเทนฮากเข้ามาทำทีม เคยมีผู้เล่นดาวรุ่งแดนกลางที่อยู่ในกระแสสนใจอยู่ 2 คนคือเจมส์การ์เนอร์และซีดานอิกบาลโดยในรายของเจมส์การ์เนอร์ที่ปัจจุบันอยู่ภายใต้สังกัดของเอเวอร์ตันนั้น เดิมถูกยกว่าอาจจะแจ้งเกิดในทีมของเอริกเทนฮากได้ แต่สุดท้ายจากการรวบรวมข้อมูลยกชุดครั้งใหม่ จากทีมงานของเอริกเทนฮากระบุชัดว่าเจมส์การ์เนอร์จะไม่เหมาะกับฟุตบอลของเขาในระยะยาว จึงถูกตีตกและขายออกไปในที่สุด เช่นเดียวกับซีดานอิกบาลที่ทีมงานข้อมูลของเอริกเทนฮากเชื่อว่ายังไม่สามารถทะลุขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ระยะยาวได้เพราะมิติการเล่นยังมีไม่มากพอ แต่ทั้งหลายเหล่านั้นค่อนข้างจะต่างจากกรณีของค็อบบี้ไมนูที่ตลอดเวลาช่วงกลางซีซั่นจนถึงช่วงท้ายของฤดูกาลก่อนจะเห็นชัดว่าเอริกเทนฮากพยายามจะค่อยๆดุนหลังค็อบบี้ไมนูให้ได้สัมผัสกับบรรยากาศของทีมและบรรยากาศของความเป็นแชมเปี้ยน โดยหลักฐานคือเกมที่เอาชนะนัดชิงลีกครับจะเห็นว่ามีช็อตที่เอริกเทนฮากเข้าไปกระซิบกระซาบกับค็อบบี้ไมนูเป็นพิเศษเผยเห็นว่ากุนซือชาวดัตช์ก็คาดหวังในตัวเจ้าหนูคนนี้อยู่ไม่น้อย ขณะเดียวกันบทความของซามูเอล ลัคเฮิร์ตยังได้ระบุด้วยว่าค็อบบี้ไมนูคือหลักฐานสำคัญของแนวทางการพัฒนาผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้ปรัชญาฟุตบอลของเอริกเทนฮากที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากแนวทางการพัฒนาเยาวชนในอดีตที่มักเน้นเรื่องของสมรรถภาพร่างกายนำมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นสกอตต์แม็กโทมิเน่ไหลย้อนไปถึงพอล ป็อกบาซามูเอล ลัคเฮิร์ตเชื่อว่าเอริกเทนฮากกำลังปฏิวัติระบบการพัฒนาเยาวชนใหม่ให้สอดรับกับแนวทางการทำงานของตนเองให้มากขึ้น นั่นคือการเน้นให้มิดฟิลด์สามารถเล่นในแบบเดียวกับที่เฟรงกี้เดยองเป็น นั่นคือเล่นเกมรับได้ดีไม่แพ้การตั้งเกมบุก สุดท้ายแล้วซามูเอล ลัคเฮิร์ตระบุสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ นั่นคือการคาดการณ์ว่าเฟสจะย้ายออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ ส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่อาจจะได้อยู่ต่อหรือไม่นั้นโอกาสคือ 50-50 แต่ที่แน่ๆคือซีซั่น 2023-24 จะได้เห็นเอริกเทนฮากพยายามพัฒนาขีดศักยภาพของค็อบบี้ไมนูให้มากที่สุด แล้วจากนั้นในตลาดรอบต่อไปอาจจะเป็นตลาดมกราคม 2024 หรือซัมเมอร์ 2024 จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เอริกเทนฮากจะลงตลาดเพื่อไปดึงมิดฟิลด์ที่เชี่ยวชาญด้านเกมรับโดยตรงเข้ามาเสริม และปล่อยสกอตต์แม็กโทมิเน่ออกไป โดยส่วนนี้มีตัวแปรที่ลักเฮิร์ตเขียนไว้ นั่นคืออาจจะเร็วขึ้นถ้าซัมเมอร์นี้ทีมปล่อยสกอตแม็กทูมิเน่ได้หรือถ้าไม่ได้จริงๆ แต่ด้วยเงื่อนไขของโอกาสในการเข้าหาดีลโซเฟียนอัมราบัตก็อาจจะทำให้ปีศาจแดงต้องเข้าหาเพื่อคว้าตัวออกมาไว้ก่อน แต่ที่แน่ๆในมุมคิดของเซอร์เมลลักเฮิร์ตนั้นเชื่อว่าเวลาของสกอตแม็กทูมิเน่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะหมดลงแล้ว เพราะอนาคตใหม่ที่รอวันก้าวไกลมากกว่าได้แจ้งเกิดขึ้นมารอจ่อคิวเพื่อเป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่แล้วนั่นเอง ส่วนดาวรุ่งอีกคนที่ชื่อถูกพูดถึงไม่แพ้ค็อบบี้ไมนูนั่นก็คือแดนกอร์ในวัย 18 ปี ที่ล่าสุดได้รับการต่อสัญญาใหม่จากทางสโมสรเป็นที่เรียบร้อย เคียงคู่กับลีดเบนเน็ตวัย 19 ปี โดยทั้งสองคนนี้ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญของปีศาจแดงรุ่นเยาวชน ชุดที่ก้าวไปคว้าแชมป์ FA ยูทคัพฤดูกาล 2021-22 อีกทั้งยังเป็นชื่อที่ได้รับการยกย่องอย่างมากจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาทีมเยาวชน ที่เชื่อว่าทั้งแดนกอร์และลีดเบนเน็ตเป็นดาวรุ่งในหมวดที่ศักยภาพมากพอจะขึ้นไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้ โดยในรายของแดนกอร์เป็นผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีแนวทางการเล่นที่สอดคล้องกับฟุตบอลสมัยใหม่เพราะมี dynamic การเล่นสูง ขณะที่ลีดเบนเน็ตค่อนข้างจะถูกจับตามองจากเอริกเทนฮากสูงมาก เพียงแต่ปัจจุบันเขาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ จึงไม่ได้เดินทางมาทัวร์สหรัฐอเมริกากับสโมสรด้วย ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ United In Focus ระบุว่านี่คือผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ที่มีสัดส่วน 6 ฟุต 1 นิ้ว มีความแข็งแกร่งและมีภาวะผู้นำจากการเคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ยูทคัพมาแล้ว ที่สำคัญคือเป็นเซนเตอร์ในรูปแบบสมัยใหม่ ที่ไม่ใช่ดีแค่เรื่องของตัวใหญ่อย่างเดียวอีกด้วย นี่ถือเป็นข่าวดีๆของแฟนบอลปีศาจแดงในแง่ที่พวกเขาได้เห็นว่าสโมสรไม่เคยขาดสายธารการผลักดันเยาวชน ให้ก้าวขึ้นมาเติบโตในทีมชุดใหญ่กันอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งภายใต้การบริหารจัดการของเอริกเทนฮากที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการพัฒนาระบบเยาวชนของทีมยิ่งทำให้แฟนบอลปีศาจแดง มองเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกดาวรุ่งภายในทีมว่า เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นว่าในอนาคตจะมีใครบ้างที่สามารถแจ้งเกิดขึ้นมาเป็นดวงดาวของวงการฟุตบอลได้บ้าง เวลาเท่านั้นจะให้คำตอบเรื่องนี้ครับด้านของเนื้อหาน่าสนใจจากบนหน้าเว็บไซต์สโมสร มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของอังเดลนาน่าออกมาอีกหนึ่งชุด ซึ่งถือเป็นบทสัมภาษณ์ชุดแรกที่เป็นการให้ปากคำกับสื่อสโมสร เนื้อหาคือการเปลือยตัวตนและการอธิบายว่าผู้รักษาประตูในแนวทางที่เขาเป็นนั้นมันคืออะไร ผมเป็นผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นบอลจากแนวหลังได้สบายมาก แต่มันก็มีปัจจัยอื่นด้วย สิ่งสำคัญคือการต้องจดจำสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆที่จะพบเจอ และนั่นคือสิ่งที่ผมทำมาตลอด รวมถึงสิ่งที่สำคัญกว่า นั่นคือความจำเป็นที่ทีมต้องการในสถานการณ์บางเวลาของการแข่งขัน เมื่อเราลงสนามมันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นกับใคร เพราะบางสถานการณ์เราเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่า แต่กับบางสถานการณ์มันอาจไม่ใช่ ดังนั้นแล้วคุณก็ต้องมีไหวพริบและฉลาดพอในการช่วยทีม ยังไงก็แล้วแต่การได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมในระดับสูงแบบนี้มันก็น่าทึ่ง ผมลงซ้อมครั้งแรกกับเพื่อนๆแล้ว ผมจึงบอกได้ว่าคุณภาพของที่นี่สูงมากๆ ผมมองว่าในสถานการณ์ที่ได้ครองบอลผมอาจต้องยืนสูง และบางครั้งก็ต้อง drop ต่ำอย่างที่ผมบอกครับ มันคือเรื่องของช่วงเวลาณตอนนั้นของเกม ซึ่งคุณต้องรับรู้มันให้ได้ ผมมองตัวเองว่าเป็นผู้รักษาประตูในนิยามสมัยใหม่ ดังนั้นผมก็ต้องปรับตัวให้ได้กับทุกสถานการณ์ ต่อด้วยคำถามเรื่องว่าเขาคิดว่าตนเองเหมาะสมหรือไม่กับการได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้ มันไม่เหมือนกันในแง่ความรู้สึก เพราะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันคือเกียรติยศที่ไม่ใช่ใครก็สามารถจะเดินทางมาถึงได้สำหรับผมถ้าคุณอยู่กับสโมสรใหญ่ๆแบบนี้ คุณก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก และเมื่อพรีเมียร์ลีกเดินทางมาถึง ผมก็ต้องพิสูจน์คุณค่าตัวเอง ผมคิดว่าผมเหมาะสมกับโอกาสที่ได้รับมาตอนนี้ แต่การเก็บคลีนชีทได้ของผู้รักษาประตู มันไม่ได้หมายถึงเป็นผลงานของผู้รักษาประตูคนเดียว แต่มันหมายถึงคุณภาพของเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วยสำหรับนายประตูอย่างผม แนวรับคนแรกก็คือกองหน้า ยังมีความคิดเห็นจากยับสตัมอดีตปราการหลังระดับตำนานของสโมสรที่ออกมาพูดถึงอังเดโอนาน่าว่า การเข้ามาของเขาจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดงมีความสุขกับฟุตบอลชนิดที่คาดไม่ถึงได้เลย อังเดเป็นคนที่ไม่เคยตื่นเต้นลนลานเวลามีบอลในการครอบครอง ผมเคยทำงานร่วมกับเขาที่อาแจก ผมอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเติบโตขึ้นมา และเขาก็เล่นเกมมามากในทีมระดับU23 ที่ผมทำงานอยู่ในลีกรองของประเทศ อังเดเป็นผู้เล่นที่ผมนิยามว่าเป็นคนที่นิสัยดีแล้วแน่ๆ เขาใจเย็นและค่อนข้างเป็นคนที่สมถะ เขาชอบสร้างเสียงหัวเราะ ดังนั้นใครอยู่กับเขายังไงก็ต้องอารมณ์ดีแน่ๆ แต่อีกมุมเขาก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา น่าเคารพ เป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆ เขามีคุณสมบัติของผู้รักษาประตูที่ดี โดยเฉพาะปฏิกิริยาบนเส้นประตู และการพุ่งตัวเองออกมา ตอบสนองกับสถานการณ์เฉพาะหน้า เขาอ่านเกมดี เล่นกับบอลได้ สิ่งที่เขาทำได้ดีมากๆ คือการดึงเพการเล่นให้หยุดนิ่ง แล้วพอเขาสบช่อง เขาก็จะแทงบอลทะลุคู่แข่งไปในพริบตา แต่แฟนบอลก็ต้องทำความคุ้นเคยกับแนวทางของเขาให้ชินด้วย มันคือวิธีการเล่นในแบบสมัยใหม่ของผู้รักษาประตูที่มั่นใจในการใช้เท้าเล่นบอลและหาโอกาสจ่ายบอลทะลุช่องตั้งแต่แดนหลัง สิ่งสำคัญอีกอย่างคือเขาเล่นได้ด้วยเท้าทั้งสองข้างในคุณภาพที่ดีไม่ต่างกัน นี่คือความน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับการจะได้เห็นการเล่นของเขากับปีศาจแดง เขาเคยผ่านประสบการณ์เกมใหญ่มามากแล้ว และส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาจะยกระดับเกมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แน่นอน ด้านอนาคตของฟาคุนโด เปเยสตี้ที่กระแสข่าวค่อนข้างเยอะว่า เขากำลังจะถูกปล่อยยืมตัวไปเก็บประสบการณ์อีกครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวเป็นคนออกมาเผยเองว่า ผมได้พูดคุยกับเอริกแล้ว และที่พูดได้คือเราทั้งหมดกำลังทำงานร่วมกันเพื่อหาว่าสโมสรไหนจะดีที่สุดต่อการพัฒนาตัวผม และผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย มันคือเรื่องที่ต้องดำเนินไป เพราะผมก็ต้องการเวลาในการลงสนาม ในตำแหน่งของผมและอายุของผมตอนนี้ สิ่งที่เราต้องการคือการได้ลงเล่น และเรากำลังมองหาทางออกในทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด จากสัมภาษณ์นี้ของฟาคุนโด เปเยสตี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า เราน่าจะได้เห็นเขาถูกปล่อยตัวไปเล่นในรูปแบบการยืมตัวในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ส่วนจะเป็นทีมไหนเชื่อว่าคงไม่นานที่จะได้คำตอบครับ ขณะที่สถานการณ์ของดอนนี่ฟานเดเบกและเฟร็ดตามรายงานของไซมอนโจระบุว่า ทั้งสองคนกำลังเป็นที่สนใจจากหลายทีม ที่พยายามจะเดินหน้าพูดคุย แต่ยังไม่มีรายงานว่าทีมใดที่เข้าใกล้ในเวลานี้ที่จะปิดดีลส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาสยบข่าวลือรายวัน ที่จู่ๆก็มีกระแสแฮร์รี่เคนและคิเลียนเอ็มบัปเป้โผล่เข้ามาในหน้าข่าว โดยโรมาโนยังยืนยันว่าแมนยูยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทั้งเคนและเอ็มบัปเป้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ตลอดเวลาที่ผ่านมาในตลาดรอบนี้ และเป้าหมายเดียวที่ปีศาจแดงเดินเกมอยู่ตลอดเวลานี้ นั่นคือในรายของลาดมุดฮอยลุนเท่านั้น ซึ่งข้อมูลของดีลลาดมุดฮอยลุนตามที่สกายสปอร์ตออกมารายงานย้ำต่อในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนระบุว่า การพูดคุยระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอตาลันตาเที่ยวล่าสุดนั้น ค่อนข้างจะเป็นไปในมุมบวก และทางปีศาจแดงก็จะรวบรวมรายละเอียด แล้วยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการครั้งแรกในไม่กี่วันนี้ จุดนี้เทเลกราฟโดยเจมส์ดักเกอร์เชื่อว่าค่าตัวที่ปีศาจแดงตั้งไว้ว่า จะไม่ทะลุเกินกว่านั้นก็คือ 60 ล้านปอนด์ซึ่งก็ค่อนข้างสอดรับกับสื่อฝั่งอิตาลีที่บอกว่า ดีลนี้น่าจะจบได้ที่ตัวเลขไม่เกิน 70 ล้านยูโร หรือก็คือ 60 ล้านปอนด์บวกลบนิดหน่อย ย้อนไปที่ประเด็นข่าวที่จู่ๆก็มีการโยงจากนักข่าวระดับสูงเช่นเบนจาคอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อเปแอสเชเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดีลคีเลียนเอ็มบัปเป้นั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากข่าวที่ว่าอัลฮิลาลยื่นซื้อเอ็มบัปเป้ในราคาประวัติการณ์ 259 ล้านปอนด์เลยทำให้ชื่อของนักเตะร้อนเข้ามาในกระแสตลาด และหนีไม่พ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะถูกจับโยงด้วย แต่ข้อเท็จจริงตามฉากการคิดที่อิงบนหลักความเป็นจริงนั้นค่อนข้างจะพูดได้ว่าไม่สมเหตุสมผลอะไรนะครับ เพราะสิ่งที่รู้ๆกันอยู่ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ในการจะไปเปย์ให้ใครได้ เพราะติดเงื่อนกฎการเงินที่รัดตัว อีกทั้งขนาดค่าตัวของลาสมุสฮอยลุนที่ไล่ล่ากันอยู่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเจรจากับทางอตาลันตาเพื่อหาราคาที่ถูกที่สุดอยู่เลย ฉะนั้นข่าวกับคีเลียนเอ็มบัปเป้นั้นจึงให้มองว่าเป็นสีสันในหน้าข่าวไปก็เท่านั้นแหละครับ เพราะความน่าจะเป็นมันน้อยซะยิ่งกว่าน้อยจริงๆนั่นเองแหละครับ